สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการชิมนะครับขนมกระทงทองนะครับเป็นขนมทางภาคกลางนะครับผมว่าอร่อยเลยอันนี้นะครับก็ก็จะมีแป้งนะครับ แล้วก็เป็นส่วนผสมเนี่ยข้างในนะครับเท่าที่ทราบน่าจะเป็นมีไก่นะครับมีไก่แล้วก็มีแครอทถั่วลันเตานะครับข้าวโพดประมาณนี้ครับวิธีการก็คือ ตักตัวของ ไส้มันนะครับเข้าไปที่กระทงทองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ มาดูว่าใส่ปั๊บ ง่ำใส่เข้าไปนะครับ โอเคไม่มีอะไรครับกินเลยครับรับประทานเข้าไปเลยนะครับ นี่ได้มาแล้วครับก็กินอย่างนี้เลย อืม รสชาติที่ได้ก็จะอร่อยนะครับมีความหวาน มี ความ กลมกล่อมจากแป้งนะครับลองไปดูนะครับขนมกระทงทองนะครับเป็นขนมทางภาคกลางนะครับก็ผมก็ไม่ค่อยได้กินหรอกมีโอกาสได้กินเนี่ยเวลาที่มาที่แถวอ่างทองอะไรเงี้ยครับก็จะได้กินเรื่อยๆเนาะก็ยังไงก็ลองไปหากินดูนะหาทานหาทานดูนะเป็นของที่อร่อยอย่างหนึ่งเลยนะครับ ขนมกระทงทอง